ครับ ปลาเข็งมั้งครับแม่ปลาเข็ง โตบักยางใหญ่เลยครับปลาเข็ง สองโตครับอยู่ทางนี้ ครับสวัสดีครับผมทักทาย ครับทักทายครับพี่น้องครับผู้ติดตามน้ำแย้งนะครับครับ Aomsuk-FamilySmile ครับวันนี้ เป็นวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 ครับ
มึงไปเหยียบของยายได้น่ะไปหรอล่ะ
ยายให้บักกำแล้วครับนี่
กำ
ครับกับกระท่องน้อยครับ ส่วนเสียง ใจห้องวาวกำอยู่นะครับ ผู้เบา เจ้าสับล้านตัวนี้เขากำ นักเลงกับพ้องกันครับ วันอิดเปียจุคนเป็นข้าวหอม พ่อปนูท้องขาวไปนี่พูด เฮ้ย นอนทับเขาลุกขึ้นไหม ฮะ โอ้ย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาหอม ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเดี๋ยวถึกเสียใจเลย ที่แล้วเราท่านครับถ้าคุณกับมิตรลายใต้หญ้าครับ ช่วงเช้านี่แม่ น้องออมสุขลงมาเกี่ยวอยู่ผู้เดียว ผมพาแม่เราไปฉีดวัคซีนไปรับรองหัวตะมาครับ วันนี้ว่าจะไปหา กางมอง ก็ได้ปลาไปปิ้งกินเที่ยงเนี่ยครับเป็นปลานิลอยู่ในเขาเลี้ยงไว้แหละเป็น ตัวไม่ค่อยใหญ่หรอกเป็นปลานิลน้อยนะครับเดี๋ยวในไป รอกันทั้งคนครับผม ครับ นี่มีโอกาสมากางมองไว้ใน บ่อนะครับบ่อน้อยๆของเจ้าของโอ้เด็กหน่อยคิดดีแล้วเด็กน้อย บ่โยนลูกบ่โยน มาบังพี่มาบังพี่แล้ว นี่ครับกางมองที่ไว้ครับ กางไว้ในกระท่อมน้อยเขานี่แหละครับเราติดกระท่อมน้อยปุ่นไปน้ำยาไปลูกปะไปหายาไป หายาเด้อ ครับน้องออมสุขครับผม ไปกลับน้ำยาก่อนลูกกลับน้ำยาก่อนเดี๋ยวพ่อไปเด้อ ไปยางนี่ดีลูกยางนี่ดี นี่ผักลุงสีครับเป็นลุงสีหน่อยเขา ลุงสีในครอบครัวครับทำอยู่ทำกินแบบพอเพียงนะครับ กางมองไว้ว่าสิ ถ้าปลานิ่นปลาอย่างติดนะครับก็เอาไปเฮ็ด ปิ้งหรือว่าไป ตากแดดนะครับตอนนี้ก็เห็น ปุ่มมองติงเนี่ยแหละครับสิกางไว้ครับเดี๋ยว เอาไว้จะเครื่องชั่วโมงก่อนครับเดี๋ยวค่อยสิออกมาเบิ่งใหม่ครับ เป็นบ่อกว้างหรอกครับบ่อขนาดประมาณ 8 เมตรได้อยู่ครับประมาณนี้8 เมตรถึง 10 เมตรนะครับอยู่ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ก็เป็นกระท่อมน้อยของเขานะครับเป็น อันนี้ครับเวลา หน้าร้อนหน้าหยังเขาก็มานอนพักผ่อนเล่นอย่างนี้ครับ ช่วง นั่นก็มานอนฟังเสียงสนุกเสียงอย่างนะครับนานี้ ก็บรรยากาศดีครับ อากาศเย็นๆครับ เดี๋ยวกสิกลางไว้นี่แหละมอง เดี๋ยวจะน้อยเดี๋ยวเขาค่อยออกมาเบิ่งครับ ความที่ติดป่าเนี่ยบ่ <laughs> น้ำเพราะว่ามันเลิกนะครับสานี่เลิกเติบอยู่ น่าจะประมาณเกือบ4 เมตรได้นะครับ แต่ว่าก็เห็น ปมไอ้ อันนั้นติดแล้วนะครับ มันไอ้ติงอยู่แมบๆอยู่ ปลาโตมาใหญ่เนาะครับปลาอยู่ไหนนี่ หมูตัวใหญ่ก็หลายตะสิดขึ้นมากินแน่แล้ว <laughs> ครับ บรรยากาศนะครับหน้าตีนบานเฮา อย่างไรได้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแย้งครับ เดี๋ยวไว้ ออกมากู้มองเดี๋ยวผมจะถ่ายลงให้เบิ่งต่ออีกครับ ครับสิสังเกตว่า มีแต่ปลาเข็งตัวใหญ่ๆนะครับนี่ครับ นี่มองผมติดผมนี่ก็แม่นปลาเข็งครับปลาเข็งบักอย่างใหญ่เลย ตัวนี้ปลานิลนะครับ จะได้ เข้าไปเอา ลงไปปลดมองกันครับ ครับกลับมาจาก กู้มองนะครับ ผมพามาเบิ่งปลาเข็งครับปลาเข็ง ที่ติดมองนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับเบิ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้าตัวนะครับ ห้าตัวหกตัวนะครับ แม่ปลาเข็งครับแม่ตัวนี้ใหญ่ๆ สร้างได้เครื่องโลพอดีนะครับ นี่ครับเป็น วิธีแบบบ้านๆเขานะครับหาอยู่หากินครับ หากินหยังก็เลี้ยงอันนั้นครับสร้างอันนั้นขึ้นมานะครับ นี่ก็ ปลาเข็ง นี่จะแม่ใหญ่ครับ <laughs> เต้นลงไปหมดละ ครับ ยังไงได้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับกับช่อง ของ Aomsuk Family นะครับการหาอยู่หากินแบบ วิถีอีสานบ้านเฮาครับการทำมาหากิน เนี่ยครับการใช้ชีวิตประจำวันเฮานะครับก็ พยายามยึดถือตามหลักของพ่อหลวงรัชกาลที่9เฮานะครับก็ บ่ก่อหนี้บ่สร้าง <laughs> หนี้นะครับ หากินแบบบ้านๆครับ ผ่านวิถีธรรมชาติแบบนี้แหละครับจังใดก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการมาแย้งนะครับ สำหรับคลิปนี้คงไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม